โอเคครับผมมาพบกับข้าพาหมานะครับนะว่าอยู่ในหนูนรกคกแตกทุนน้อยนะครับ เออเบ็ดไปก่อนสิบบาทรายการนะครับท่านผู้ชมนะผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าผมจะใช้สูตรเนี่ยมันจะได้ไหมเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับนะเออแต่นานๆทีได้ใช้นะครับนะเพื่อจะเอากำไรนะครับท่านผู้ชม โอ้โห บวกมาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับเออเอาเรื่องกระเบื้องแตกอยู่นะเนี่ยฮะเออเกิดกระโดดแล้วเชียร์ ปรับเบ็ดครับปรับเบ็ดรอเฮียอะไรล่ะ อ๋อรอเฮียอะไรล่ะพวกมึง โอ้ ทำไมกูได้แต่หัวคุยอะไรแม่งนี่วะโอ้เฮีย ยัง ยังอีก ยัง เอาเรื่องอยู่เออนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะเออแค่นี้ก็ถอนได้แล้วนะครับนะบวกมาแปดร้อยเนี่ย บวกมาหกร้อยนะครับนะกำไรขนาดนี้นะครับนะเป็นกูก็ถอนแล้วไอ้เหี้ย ขอหลักพันขึ้นไปหน่อยวะจะได้ไหม นะ ผมภาคขอละ ปรับเบ็ดแม่งเลยสี่สิบบาทไปเลยเหี้ย ซัด โอ้ แม่งกูเห็นแบบ น่าจะแตกกันแล้วโอ้เหลือสองร้อยกู โอ้ มันขาดตัวเดียว วายมึงไปอยู่แถวอื่นไม่ได้ไง เออโดดไปก่อนไอ้เหี้ยโดดไปก่อน ตัวสอนจีนเท่านั้นที่จะรอดนะครับท่านผู้ชม อ๋อ เอาถั่วไปแดกเอาประทัดไปแดก โอ้โอ้ยซัด ดูดิดูมันให้อะไรผมอ่ะไอ้เหี้ยนกร้องป้องป้องโอ้แม่งไม่เต็มกระดานเย้เต็มกระดานได้สองพันนะ เออ แม่งเอ้ย พันสามแล้วอ่ะทุกคนมาเอาใจช่วยหน่อยแล้วกัน มาดิ เหี้ยเบ็ดห้าสิบแล้วกู บ้าแล้วกูบ้าขึ้นแล้วไอ้สัตว์มา แม่ง บวกเรื่อยๆไอ้สัตว์มาดิ อ๋อ แค่นี้ก็ถอนได้นะครับนะเมื่อกี้อ่ะนะ ได้มาตั้งพันสองนะครับกำไรพันสองนะทุนสองร้อยกำไรพันสอง ไอสัตว์เอ้ยถามจริงเลยว่า ฮะ แก้ตัวไปสัตว์ขอบึ้มบั้มซัมเบ้ไปนะครับนะบ้านแตกเท่าไหร่ขาดไปเลย เหี้ย อ้ออังเปาอีกแล้วแม่งมีแววที่ว่าจะกูจะได้แบบไม่เต็มนะ ไม่เต็มรูปไม่เต็มกระดานนี้ อ้อ เฮ้ย โอ้แม่งไม่เต็มแถวอ่ะเพื่อนเฮีย เต็มแถวกูได้เลยเนี่ย ได้เยอะกว่านี้อีกนะแม่งเบ็ดห้าสิบกูได้ห้าพันเลยนะไอ้ซัด โอ้โหโอเคกูเลิกเลยครับกูเลิกเลยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อ